โอเค โอ้โห เท้านี้ ดูยากอ่ะ ดูยากอ่ะ
เล่นของอ่ะ
ตุ่มอ่ะตุ่มอ่ะ
เอางี้ ผมผมเกริ่นให้อย่างนี้นะ คนเนี้ย กว่าเพื่อนจะรู้ใจเราเนี่ย ยากมาก บางคนเนี่ย เจอแป๊บเดียว รู้ใจกันแล้ว แต่อันเนี้ยจะรู้ใจเรายากมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจเราง่ายๆเนี่ย ต้องหาวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดมันเยอะ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วส่งมาเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเห็นจากเท้าปั๊บเนี่ย คือแทนที่เราจะมีเพื่อนใหม่ได้เยอะๆเนี่ย เรากลับกลายเป็นว่ากว่าจะมีเพื่อนเนี่ย กว่าเขาจะรู้ใจเขาก็ไปแล้ว อันนี้อันนี้ไม่พูดถึงตอนเป็นสาวๆนะ พอตอนตอนเป็นสาวๆเนี่ยหนุ่มๆเข้าถึงยากมาก โอเคครับ
ไม่เป็นเพื่อนแล้ว
<laughs> มา
ตายแล้วดีมีอยู่คนเดียวเนี่ยมั้งเป็นเพื่อนเนี่ย
โอเค เอ่อ
มีเยอะกันตายไปหมดแล้ว
มีเยอะแต่ด้วย
เหรอ เลิกเป็นเพื่อน
เอ่อ มีความคิดแข็งแรง มีความคิดมั่นคง คิดไม่เหมือนคนอื่น มีข้อไหนผิดครับ รู้ไหมว่ามั่นคงคืออะไร ถ้าคนนี้พูดว่าจะทำอะไรแล้ว อย่าไปพูดให้เขาล้มเลิก อย่า เขามั่นคง หรือนึกปล่อยเลยไปหลายปีแล้วพอนึกได้ก็จะมาทำอีกอันนี้เขาเรียกว่ามีความคิดมั่นคงอยู่ตลอดเวลาครับ เอ่ออีกข้อหนึ่งครับ ไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก แต่ควรระวัง เราจะจู้จี้จุกจิกคนอื่น <laughs> โอเคมาโอ้โห ลายเท้ากับหน้าตามันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง หน้าตาเราเป็นคนที่ต้อนรับ แต่อารมณ์ทำลาย ต้องระวัง อารมณ์ร้อนใจร้อยขี้อ่าขี้งอนขี้น้อยใจพูดตรงชอบคิดแทนคนอื่น แล้วก็โกรธง่ายหายเร็วมาเป็นแพ็กเกจเลยใช่ไม่ใช่ มีข้อไหนผิด คือหน้าตาเนี่ยต้อนรับ แต่พออารมณ์มันมา พอคำพูดหลุดออกไป มันจะทำลายหน้าตาเรา เพราะนั้นเราต้องระวังให้มันสอดคล้องกันนะครับ
ของหนูนี่แทบจะไม่นั้นเลยเหรอเนี่ย
โอเค เอ่อ เอ่อโค้ชโค้ชขยับให้เห็นหน้าผมบางส่วนบ้าง เดี๋ยวเปิดไปแล้วมีแต่เท้าเต็มคลิป เออ ให้เห็นหน้า เออ โอเค โอ้ใช้คำนี้ก่อนนะ เวลาหนูใช้ความคิดอะหนูใช้ความคิดเยอะ แต่พอเวลาจะตัดสินใจทำไมมันยากนะ กว่าจะได้แต่ละเรื่อง หรือจะตัดสินใจเลือกแฟนสักคนยิ่งยากมาก เพราะนั้นวิธีคิดของเรา เขาเรียกว่าเหมือนคิดดีตลอด อย่าคิดดีตลอด เราต้องคิดมุมเสียไปบ้างในดีมีเสียในเสียมีดี มนุษย์ทุกผู้ทุกนามเป็นอย่างนั้น แล้วข้อสำคัญก็คือเรามีฐานของความเชื่อ ถ้าเชื่อก็เชื่อหัวปากหัวปั๊มถ้าไม่เชื่อก็ไม่เอาเลยใครไม่ทักแม่น้ำทั้งห้าก็ไม่สนใจ พลังตรงนี้มันแรงไปนิดนึง เพราะนั้นเราต้องปรับ ให้เข้ากับยุคใหม่ให้เข้ากับสถานการณ์ โอเคครับภาพรวมมีแค่นี้นะเดี๋ยวรายละเอียดมันมีเยอะครับแต่เวลาเรามีน้อยเอาไหนข้างไหน เอามา
ยกไม่ขึ้น
เอายกขาไม่ขึ้นยกขาไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันแล้ว เอากลับไม่ค่อยโอโอเค งอโอ้โห อืม อันเนี้ยเอาฐานความเชื่อเนี่ยเราจะใช้ความเชื่อเป็นหลัก แต่พอเวลาถามว่าระหว่างสิ่งลี้ลับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะตอบว่า ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เราทำไมถึงไปเชื่อสิ่งลี้ลับต้องระวัง คือถ้าเห็นอะไรที่เป็นสิ่งลี้ลับเราจะเชื่อง่ายถ้าเรามีฐานความเชื่อถ้าใครมาพูดในเรื่องของสิ่งลี้ลับแล้วเขาพูดในมุมหลายๆคนเนี่ยมันจะเกิดฐานความเชื่อมันจะทำงานเพราะนั้นต้องระวัง โอเคภาพรวมมีประมาณนี้นะครับขี้งอนขี้น้อยใจมาในตัวหมด โอเคครับ
เหลืออีกสองเหลืออีกสองคนหมด
โอเคเดี๋ยวนะ โอ้อันนี้ก็ดูยาก เขาเรียกว่าฮะ อ่าไม่มีตังค์ถอนแล้วไม่มีแล้ว เอ่อทรัพย์สมอทอดนี่ทำไมมีแต่คนรวยๆวะเนี่ย
สแกน
มีแต่แบงค์พันกันทั้งนั้นเลยบอกไม่มีตังค์กันตอนแรก นะ เอ่อโกรธง่ายหายเร็วขี้งอนขี้น้อยใจและไม่ค่อยพูด ถ้าไม่พูดเขาไม่รู้หรอก เวลาเออสแกนได้นะครับเวลาเวลาพูดน่ะเราต้องใช้หลัก ในการพูด พอเราไม่พูดก็คือไม่พูด พอพูดปั๊บมันก็ไหลต้องระวังโอเคครับ ครับครับ
พูดไปก็ไหลไหล
ไหลก็คือขึ้นเรื่องนั้นลงเรื่องนี้โดยเฉพาะคนกันเองอ่าเห็นไหมคนนอกไม่เท่าไหร่นะครับ
ไหลใช้หมด
ว้าว อ่าเอางี้ครับพูดตรงครับ พลังของการพูดตรงเนี่ยเราบางทีเนี่ยนานๆพูดเนี่ย แต่ถ้าพูดตรงเนี่ยมันเป็นคำหนัก เพราะคำหนักของเราเนี่ย ให้จำไว้นะครับว่าอย่าพูดโดยที่ไม่คิด อย่าพูดแบบเคยชินเพราะเรามีพลังในการพูดระหว่างสองคนเนี้ยคนเนี้ยพูดมีพลังมากสุดๆเนี่ยตั้งแต่ดูมาเนี่ยคนเนี้ยจะมีความการพูดจะมีพลังเพราะนั้นอย่าตำหนิใครโดยที่ขาดการวิเคราะห์ แล้วคนนั้นบางทีเขาเสียความรู้สึกเยอะ เพราะพลังคำพูดของเราเนี่ยมันมีดยิ่งกว่ามีดคมๆเล่มใหญ่ๆนะครับโอเคครับ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ค่อยอ มองไม่ค่อยออกมองไม่ค่อยเห็น เวลาคนอื่นก็ดูเรามาก็เช่นเดียวกัน แต่อย่าให้คนนี้พูด พอพูดปั๊บ มันก็จะเห็น เพราะนั้นบางทีบางคนเขาอาจจะมองภาพเราเหมือนเรา นิ่งๆแต่พอเวลาเราพูดปั๊บเนี่ยมันจะชัดเจนทีนี้ในมุมผมผมจะบอกว่าเวลาที่เราพูดตรงเนี่ย เราต้องบอกกับตัวเองให้ได้ถามกับตัวเองให้ให้ออกว่า เราพูดเพื่ออะไร นะครับ พูดพูดเพื่อต้องการให้เขาหลาบจำพูดต้องการให้เขารู้ หรือพูดเพราะความที่เราโมโหจากอารมณ์ร้อน เวลาร้อนไฟสู้ไม่ได้ เวลาเย็นน้ำแข็งสู้ไม่ได้ โอเคไหมโอเค